สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสรุปนะฮะพฤติกรรมราคาการไหลของแท่งเทียนใน Time Frame H1 นะครับเป็นการเทรดในรอบรายสัปดาห์นะครับซึ่ง แนวทางนี้นะครับก็เราไม่จำเป็นต้องเฝ้าจอเฝ้ากราฟนะซึ่งเราสามารถมีเวลาใช้ชีวิตได้ปกติทั่วไปนะครับก็ไม่ได้หมกมุ่นในเรื่องของกราฟจนเกินไปเนาะนะครับ1ชั่วโมงนะครับหมายถึงว่า time frame H1 เนี่ยมันก็ตอบโจทย์ในส่วนตัวผมนะผมมองว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้ชีวิต เพราะว่าเราดูกราฟเนี่ยครั้งละ1ชั่วโมงเนาะหมายถึงว่าครบ1ชั่วโมงมาดูกราฟแค่ครั้งเดียวนะครับก็ดูแค่ pattern ดูแท่งเป็นแบบไหน pattern เป็นแบบไหนนะฮะก็เตรียมเข้าเทรดตามสัญญาณตามกลยุทธ์ต่อไปนะครับเราไม่ได้แบบนั่งเฝ้าจอจนแบบ ทุกๆนาทีหรือว่าทุกๆช่วงเวลาประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่มุมมองเนาะนะครับทีนี้ pattern ในเรื่องของการอ่าน pattern เรื่องของการอ่านกราฟตามพฤติกรรมการไหลเนี่ย ผมก็ใช้ หลักในเรื่องของ Dow Theory นะดูประกอบร่วมกับ MACD Momentum นะครับ ก็ดูง่ายๆนะไม่ได้ดูยากนะครับก็จะมีช่วงแรกที่ถือนะก็ ตรงนี้ผมก็ทำ สัญญาณหรือว่า พฤติกรรมราคานะในเพจนะครับ ก็ลองไปติดตามดูนะครับ แต่วันนี้ก็มาสรุปเป็น พฤติกรรมในเรื่องของ pattern ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจุดที่เราจะ เข้าซื้อหรือว่าจุดที่เราจะ stop loss ตรงไหนนะครับจุดเข้าเพิ่มตรงไหน ประมาณนี้นะครับ ล่าสุดนะก็จบรอบไปแล้วสำหรับ แนวโน้มขาขึ้นใน H1 นะครับก็มีแท่ง breakout คือแท่งนี้นะครับ 16 นาฬิกาปิดต่ำกว่ากลุ่ม swing low ทั้งหมดเลยนะครับหลังจากที่ทองใน H1 เนี่ยไม่สามารถทำ swing high ที่สูงขึ้นได้แล้วนะครับ แล้วก็ swing low ไม่ยกสูงนะครับเป็นในรูปแบบ sideway ออกข้างนะครับจุดมาล่าสุด breakout มีสัญญาณให้ออกก็คือเราต้องจบนะครับ ไม่มีว่าจะรอเอ๊ะมันน่าจะไปต่อเนาะ ไม่มีนะครับ ก็ดูจากแรงของโมเมนตัมนะครับก็ MACD อ่อนแรงนะครับทำยอดต่ำลงเรื่อยๆซึ่งมันสวนทางกับ price ที่พยายามขึ้น ตรงนี้เขาเรียกว่าศัพท์ทางเทคนิค Divergence นะครับเป็นสัญญาณ Divergence ของโมเมนตัม MACD นะครับ ทอง ตัวนี้ฮะจบรอบนะครับ ก็สัญญาณตั้งแต่แรกนะครับช่วงแรกก็คือ breakout swing high นะครับ Breakout Swing High คือแท่งไหนแท่งนี้นะครับ แท่งที่ 19 นาฬิกาวันที่ 9 กันยานะครับแล้วก็มาดู ราคาอีกทีนึงก็ได้ Price ถ้ามันทะลุ High ของแท่งที่ 19 นาฬิกาเนี่ยก็ มองขึ้นเลยนะครับ พร้อมกับ swing low เนี่ยไม่ทำต่ำนะไม่ทำต่ำ นะครับหรือเราอาจจะรอยกสูงก็ได้ก็คือจุดนี้ swing low ยกสูงขึ้นนะครับ แล้วรอ breakout อีกทีหนึ่ง เนาะนะครับเรื่องของ price action นะครับ ก็คือถ้าเป็น bullish candle นะครับก็คือแท่งที่ปิดสูงกว่า high แท่งก่อนหน้าดูแค่นี้นะครับเราจะดูแค่นี้ ถ้าแท่งที่ปิดต่ำกว่า low แท่งก่อนหน้าคือแท่ง bearish candle แท่งไหลลงนะครับเป็น bearish candle แท่ง bullish candle คือแท่งปิดสูงกว่า high ถ้าแท่งที่ไม่สามารถปิดสูงกว่า high หรือปิดต่ำกว่า low ได้เนี่ยเป็นแท่งพักตัว แต่ก็ต้องดูด้วยว่าก่อนหน้านี้มันเป็นการไหลขึ้นมาหรือไหลลงนะครับ พร้อมกับระบุ swing high นะครับก็จุดสูงสุดกับจุดต่ำสุดคือ swing high ในการกลับตัว นะครับยังไงก็ไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับผม breakout นะครับตราบใดที่กราฟไม่สามารถทำ swing low ทำต่ำเนี่ยหรือว่า swing low เนี่ยไม่สามารถ ไม่ถูกทำลายเนาะนะครับก็ยังคง profit ในเรื่องของแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับกราฟก็พยายามขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ swing low ยกสูงขึ้น นะครับ swing low ยกสูงขึ้น จุดนี้ นะครับ แล้วก็สูงขึ้นอีกคือจุดนี้ไม่ลงต่ำเลยนะครับพร้อมกับทำ new high ขึ้นได้เรื่อยๆแนวโน้มขาขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจะไม่สามารถทำ new high ได้นะครับก็ไม่เป็นไรขาขึ้นเนี่ยเราจะให้ความสำคัญในเรื่องของจุด swing low นะครับ มันอาจจะเป็นการพักตัวในกรอบก็ได้นะก็มี breakout นะครับขึ้นได้เรื่อยๆ swing low นะครับก็ยังไม่ทำต่ำไม่มีการถูกทำลาย จนล่าสุดนะครับก็ แท่งนี้อาจจะมีนะครับ สัญญาณออก เถอะนะ swing low เส้นสีขาวนะครับก็มีแท่ง breakout นะแต่ว่าราคา price เนี่ยนะครับตรงนี้ผม จะดู price อีกทีหนึ่งนะครับถ้า price ราคาปัจจุบันไม่ทะลุ low เนี่ยนะครับก็ไม่ออก นะครับยังไม่ confirm ว่ามันจะกลับตัว เนาะมันทีนี้มันสวนขึ้นมาพร้อมกับ breakout ที่ swing high ด้วย นะครับ ตรงนี้ก็บ่งบอกถึงว่าสัญญาณเบรกหลอกแล้วกันเนาะนะครับ ล่าสุดมีสัญญาณจบรอบนะฮะ swing low อาจจะมีแท่งนี้ก่อนหน้านี้ก็คือแท่งที่ 17 นาฬิกานะครับปิดต่ำกว่า swing low ก่อนหน้าแต่ว่า price เนี่ยมันไม่สามารถทะลุ low ได้ไงนะครับมันก็ยังคงไปต่อได้นะครับเราอาจจะรอ swing low อีกสัก swing low หนึ่งก็ได้นะครับ จนมาเจอ swing low จุดนี้นะครับเนี่ย breakout นะครับ breakout เสร็จ price เนี่ยมันทะลุ low แล้วเรียบร้อยนะฮะก็พร้อมกับ MACD แดงอ่ะ MACD มีค่าติดลบ มันก็ เหตุผลคือมันคลุมหมดนะครับ ถึงมันจะไม่ลงจริงก็ไม่เป็นไร มันอาจจะ sideway พักตัวอีกรอบนึงก็ได้ ถ้ามันขึ้นต่อทำไง ก็เข้าต่อไงฮะ ก็ไหลขึ้นต่อ แต่ต้องรอสัญญาณ break out ที่ swing high ก่อน นะครับ ในกรณีที่ swing low ไม่ทำต่ำนะ แต่นี้มันทำต่ำแล้วแหละนะครับ ถ้ารอบถัดไปมันมีแท่งกลับตัว bullish candle เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจุดไหนแหละ มันก็คือ swing low ทำต่ำแล้วไง นะครับ แต่ถ้า break out swing high ได้ปุ๊บเนี่ย เราอาจจะรอย่อลงมาก่อน throwback ถ้ามันจะขึ้นต่ออีกรอบนี้นะ แต่ถ้ามันหลุดแล้วหลุดเลยก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้เราจะมอง sell มอง short ก็ได้แล้วนะ เพราะว่า ตามเงื่อนไข swing low swing high ทำต่ำ ตามพฤติกรรมของ Dow Theory นะครับ stop loss ตรงไหนก็ swing high ก่อนหน้าคือจุดนี้นะครับตราบใดที่ pattern ยังคงเป็นไปตามหลักของ Dow Theory เราสามารถใช้ ถ้าเป็นแนวโน้มขาลงนะสามารถใช้ swing high เป็น stop loss แล้วก็ swing low เป็นจุด เข้าเทรด นะครับ จุดนี้ Trend Following นะครับ หลายท่านอาจจะมองว่า เฮ้ยมันถือนานอะนะครับกำไรมันก็ได้ไม่กี่ R หรอก ไม่กี่เท่า จริงๆ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมจะมองแบบนี้ ถ้าเป็นเทรนจริงๆเนี่ยนะครับ เราไม่ได้เข้าออเดอร์เดียว อย่างเช่นว่าเราเทรดครั้งละ 2%หรือ 5%ของพอร์ตนะครับ 2%แรกนะครับ เราก็เข้า breakout ครั้งแรก นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดกราฟมันสร้าง swing low ที่ยกสูงขึ้นพร้อมกับ breakout อีกรอบนี้นะครับ เราก็เตรียมเข้าออเดอร์ที่ 2 ในอีก 2%ของพอร์ต breakout อีกรอบที่ 3 พร้อมกับ swing low ยกสูงเข้าออเดอร์ที่ 3 อย่างมากก็ไม่เกิน 3 เนาะ แค่ 2 ออเดอร์ก็ คูณ 2 แล้วฮะ นะครับ คูณ 2 ถ้าเข้าออเดอร์ที่ 3 ได้ก็คูณ 3 นะครับ ถ้าออเดอร์เดียว 2%นะครับ 2%มันก็อาจจะได้แค่ อย่างจุดนี้เราเข้า long position นะออเดอร์เดียว แล้วเรามาจบตรงนี้ ที่สัญญาณออกแท่งนี้นะครับ เราได้มาแค่ 3.8 R นะครับ 3.8 เท่า หรือคิดง่ายๆก็มอง ได้อยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดเราลงทุนเก็งกำไรรอบนี้ของทองนะครับ ลงทุนที่ 2% ในของพอร์ตนะ บางท่านอาจจะมากกว่านี้ก็ได้ ก็แล้วแต่ความเสี่ยงแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ ถ้า 2% ก็เอา2คูณ 3.8 มันจะได้เป็นกำไรสุทธิ 2คูณ 3 2คูณ 3.8 อยู่ที่ราวๆ 7% นะครับ 7% ของพอร์ตในรอบนี้ ทีนี้ถ้าเราเข้า2ออเดอร์นะครับ ออเดอร์ที่ 1 มันได้ 7% นะ เราถือยาว ทีนี้ออเดอร์ที่ 2 ออเดอร์ที่ 2 มีแท่ง breakout นะครับ เท่าไหร่ อยู่ที่ 4.6 R นะครับ แล้วก็เข้าอีก 2% 4.6 โทษทีฮะ 4.6 คูณ 2 อยู่ที่ 9% 9% บวกออเดอร์แรกถ้าเราจบรอบตรงนี้นะครับ ล่าสุดก็บวก 7 มันก็ได้อยู่ที่ราวๆ 16% นะครับ เกือบ 20% ในรอบนี้ มีออเดอร์ที่ 3 เข้าได้ไหมได้ ถ้าเราจะเข้าต่อนะครับ breakout เสร็จ ออเดอร์ที่ 3 อาจจะได้นิดเดียวนะครับ เพราะว่ากราฟมันขึ้นมาเยอะแล้ว อาจจะได้แค่ 1.8 R 1 เท่ากว่าๆนะครับ ก็บวกอีก รอบนี้ก็สรุปถ้าเราเทรดที่ 2% มันก็อยู่ที่ราวๆ 20% นะครับ เกือบ 20% แต่ถ้าเป็น 5% 5% อย่างเมื่อกี้เท่าไหร่ 5 คูณ 3.8 R ก็ 19% 5 คูณ 9R ก็ 45% 45% บวกเท่าไหร่ เดี๋ยวเมื่อกี้เอาใหม่ เทรดครั้งละ 5% เนาะบวก 45 ก็อยู่ที่มากกว่า 50% ของพอร์ตในรอบนี้นะครับ เรื่องของ Trend Following นะครับ จุดสำคัญมันไม่ได้บอกว่าเราจะถือยาวเลยอย่างเงี้ยนะครับ คือเราจะเข้าทุกครั้งที่มีสัญญาณเข้าเทรดนะครับ เป็นการเข้าเพิ่มตลอดทาง จุดสำคัญมาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถามว่ามันก็มีช่วงขาดทุนช่วงผิดทางก็มี แต่เราขาดทุนแค่ครั้งละ 1R ไงนะครั้งละ 2% 2% อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราติดตามกราฟมาเรื่อยๆ มันก็จะมีเทรนขาขึ้นเทรนขาลงแล้วมีช่วง sideway sideway บางช่วงเราก็ไม่มีสัญญาณให้เข้าเราก็ไม่ได้เข้านะมันก็อยู่เฉยๆอ่ะกราฟมันก็ไม่วิ่งไปไหน ก็มีสัญญาณให้เข้าก็อยู่เฉยๆนะครับ อันนี้พูดในเรื่องของการเทรดตามหลักของ Trend Following ในแบบง่ายๆแล้วกันนะครับพูดร่วมกับการไหล ส่วนแท่ง Price Pattern Price Action ดูยังไง ก็ดูในคลิปเก่าๆนะครับ คลิปเก่าๆที่ผมแชร์ไว้เนาะวิธีดูแท่งกับตัว bullish candle bearish candle แล้วก็ดูจุด swing high swing low ดูยังไง price pattern ดูยังไงนะครับ ในคลิปเก่าๆ อธิบายไว้เยอะมากนะครับ ก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับตลาดทองคำในการจบรอบแนวโน้มขาขึ้น รอคลิปถัดไปในเรื่องของแนวโน้มขาลงหรือว่ารอบสัญญาณถัดไปนะครับ ส่วนคลิปสั้นนะครับ การติดตามเป็นแบบรายวันเนี่ยก็ดูติดตามผมได้ที่เพจแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาตลอดนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้า วันนี้ก็สวัสดีครับ